วัดในส่วนนี้นะคะ 5 นิ้ว ตรงนี้ได้ 5 นิ้วนะคะ ตรงนี้เท่ากันค่ะ 5 นิ้ว ตีมาเลยค่ะ ได้แล้วโค้งขาใน ดูในส่วนของเอว วัดเข้าครึ่งนิ้ว ตีมาที่เส้นสะโพก วัดลงครึ่งนิ้วฝานเอวด้านหน้านะคะ อันนี้จะเป็นเป้าด้านหน้า ตามแบบตัวนี้เขาจะเป็นซิปหน้า แล้วก็วัดเผื่อออกมา นิ้วกับ1กระเบียด